สวัสดีค่ะ วันนี้ประภาผ้าไหมสุรินทร์นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วค่ะสนใจผ้าไหมอย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนขาย ซื้อของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นของฝากของที่ระลึก แล้วก็เป็นของขวัญให้ตัวเองด้วยนะคะมาชมผ้าผืนแรกค่ะ เป็นผ้าแปดตะโกโทยกดอกนะคะ โท สอดริมบนล่างมีหน้านางชายครุยค่ะ นี่ค่ะ หน้านางนะคะชายครุยค่ะ ด้านบนนะคะลายมงคลค่ะ เป็นลายปราสาทนะคะ คือลายราชรถนะคะมีปราสาทอยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะเป็นผ้าแปดตะโก นี่ค่ะ ผ้าแปดตะโกโทยกดอกโทสอดริมบนล่างมีหน้านางชายครุยนะคะผืนนี้อาบน้ำยาแล้วผ้าสวยมากนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท ส่งฟรีค่ะผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วค่ะ ถ้าอาบน้ำยารอแล้ว อยากให้รับไปไว้นะคะไป เก็บสะสมเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะผืนนี้สวยค่ะ สวยมากด้วยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ วันนี้มีแต่ผ้าพรีเมียมเลยค่ะ ผ้าทอยกดอกนะคะลาย ก้นหอยนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะเขียวเหนียวซับนะคะผ้าผืนนี้สวยมากๆนะคะ นี่ค่ะหน้านางชายครุยค่ะ นี่ค่ะ ผ้าทอยกดอกนะคะ ลายก้นหอยมีหน้านางชายครุยเขียวเหนียวซับ ปกติแล้วสีพื้นแบบนี้ไม่ค่อยมีมานะคะ สีพื้นแบบนี้ไม่ค่อยมีมานะคะ ที่มีหน้านางชายครุยเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมัดหมี่นะคะ สนใจทักมาค่ะ ราคาพิเศษ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ สี่พันสองร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ พื้นต่อไปนะคะ ผ้าทอยกดอกลาย ก้นหอยมีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านค่ะ เป็นลายมงคลนะคะ วันนี้นำมาลดราคาพิเศษนะคะ นี่ค่ะด้านบน นี่ค่ะ ลายปลานะคะ ลายมงคลโชคลาภนะคะ เป็นผ้าเชิงแดงด้วยค่ะค่ะ แดงบนล่างค่ะ แดงที่เครือนะคะ ผืนนี้สวยนะคะ ปกติลายก้นหอยจะไม่ค่อยมีมาที่เป็นมีชายครุยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีหน้านาง วันนี้มีหน้านางชายครุยนะคะ สวยๆ ลายมงคลค่ะ สนใจทักมานะคะ วันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ลายก้นหอยสวยๆเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะ พื้นต่อไปค่ะ เป็นผ้าทอยกดอกนะคะ ผ้าทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ เป็นลาย ดอกรักราชกัญญาประยุกต์นะคะ ผืนนี้ประยุกต์นะคะ สลับลายแบบนี้ค่ะ เป็นลายดอกรักราชกัญญานะคะ สีน้ำเงินเข้มค่ะ ดอกรักราชกัญญาประยุกต์นะคะ นี่ค่ะ เป็นผ้าตะโกโทยกดอกนะคะ นี่ ชายผ้านะคะ ด้านนี้เชิงล่างค่ะ ด้านบนนะคะ เป็นผ้าเชิงบนล่างค่ะ น้ำเงินเข้มสวยๆนะคะ ดอกรักราชกัญญาค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ลายดอกรักราชกัญญาค่ะ เป็นน้ำเงินเข้มๆเลยนะคะ น้ำเงินสดเลยนะคะ ท่านใดสนใจน้ำเงินสดนะคะ ทักมา พื้นต่อไปค่ะ เป็นผ้าทอยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะ ผืนนี้สอดริมบนล่างนะคะ นี่ค่ะ เป็นหกตะกอนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ ลายระยะกษัตริย์นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ เป็นผ้าทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ ผ้าทอสอดริมบนล่างจะทำให้ตรงนี้อ่าแข็งแรงนะคะ ทนนะคะ ทนทาน ถ้านุ่งสดจะสวยนะคะ คือชายผ้าไม่ม้วนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามพันสองร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าเป็นลายโบราณนะคะ ลายระยะกษัตริย์เป็นลายโบราณ พื้นต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกนะคะ เป็นหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผืนนี้ลายเต็มผืนนะคะ แบบนี้ มีหน้านะ เป็นลายเต็มผืนนะคะ สอดริมบนล่างค่ะ เป็นผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ นี่ค่ะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ทอสอดริมบนล่างค่ะ ลายแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ชื่อลายนะคะ บางทีลายเยอะมากนะคะ หกตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้ว ทอสอดริมบนล่างนะคะ ผ้าทอสอดริมบนล่างก็คืออ่าเขาจะค้นไหมแบบยาวเกิน เกินฟืมไปนะคะ เป็นนิ้วเลยค่ะ แล้วก็เวลาทอหมดหนึ่งลำก็จะม้วนยัดเข้าไปนะคะ ใช้เวลาทอนานกว่า ผ้าทอปกติที่ไม่ต้องสอดริมนะคะ เปลืองไหมด้วย เปลืองเวลาด้วยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ขั้นตอนจะเยอะนะคะ แล้วก็เปลือง ทั้งเวลาแล้วก็ เส้นไหมนะคะ ทำให้ผ้าสวยแล้วก็ชายผ้าจะแข็งแรงนะคะ เพิ่มความสวยงาม พื้นต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกหกตะกอทอยกดอก นะคะ ลายลูกแก้วค่ะ ทอสอดริมบนล่างนะคะเป็นผ้าหกตะกอนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาราคาพิเศษนะคะผืนนี้ นี่ค่ะลายแบบนี้เลย เชิงล่างแบบนี้นะคะผืนนี้สวยค่ะผ้าเนื้อสวย หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วทอสอดริม บนล่างนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักมาค่ะ สามพันสองร้อย บาทค่ะ สามพันสองร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สวยค่ะผืนนี้สวย ผืนนี้เคยติดจองแล้วลูกค้าก็หายไปเลยนะคะ ไม่ไม่พูดถึง นะคะก็เลยอ่านำมายกอีกรอบนะคะท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์วันนี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ